เมื่อช่วงเย็น มีเพลิงไหม้นะคะ เดี๋ยวคงจะได้อัปเดตกันนะคะ ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะ
ครับ
เหตุการณ์เกิดประมาณสักกี่โมงอะคะ
ครับ ก็วันนี้นะครับในช่วงของคุณวิรยุทธ์
ค่ะ
นะครับประมาณสัก5โมงเศษๆ
ค่ะ
นะครับ5โมง26นาที นะครับทางศูนย์วิทยุพระรามนะครับ199ก็ได้รับแจ้งนะครับจากทางศูนย์วิทยุผ่านฟ้าตำรวจ191เนี่ยนะครับ
อืม
ว่านะครับมี เหตุการณ์เพลิงไหม้นะครับ ภายในบ้านหม้อ
ค่ะ
นะครับบ้านหม้อพลาซ่า นะครับซอยทิพย์วารี นะครับถนนตรีเพชรแขวงวังบูรพาใช่แขวงวังบูรพาเขตพระนครนะครับกรุงเทพมหานครนะครับภายหลังรับแจ้งก็มี
ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ <coughs> นะครับ ก็หน่วยอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิ
อืม
นะครับเจ้าที่ดับเพลิงนะฮะ
ค่ะ
ในหลายสถานีนะครับในเวิร์กนั้น ก็ส่งรถแล้วก็เจ้าหน้าที่เข้าไป เร่งควบคุมสถานการณ์
ค่ะ
นะครับซึ่งก็มีรายงานต่อมานะครับหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุนะครับตอนต้น 5:20 โดยประมาณนะครับ
อืมๆ
ต่อมานะครับในช่วงของ 18 นาฬิกา 6 โมงเย็นนะครับ
ค่ะ
ก็มีรายงานเข้ามาอีกครั้งว่านะครับจากการตรวจสอบภายหลังเกิดเหตุนะครับเจ้าที่เข้าไปดำเนินการ ฉีดน้ำควบคุมสถานการณ์นะครับจน
ค่ะ
6 โมงเย็น นะครับ <coughs> ประมาณสัก 30 นาทีให้หลัง
เออ
เจ้าที่ก็ตรวจสอบพื้นที่ว่าเอ๊ะ มีใครนะครับติดค้างอยู่บนอาคารหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับซึ่งจากการตรวจสอบในตอนนั้นก็ไม่เจอ
อืม
ใครติดค้างในอาคารที่เกิดเหตุแต่อย่างใดนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ถัดมานะครับ 18 นาฬิกานะครับ 6:18 นาทีเนี่ยนะครับก็ไปตรวจสอบที่บริเวณชั้น2นะครับก็มีเจอเฉพาะเรื่องของกลุ่มควัน ก็ไม่เจอใครเช่นเดิมเหมือนกันนะครับก็เข้าใช้เครื่องเป็นอุปกรณ์นะครับเข้าไป
อืม อืมๆ
ดำเนินการเกี่ยวกับขั้นตอนของการระบายควันออกมานะครับก็จริงแล้วช่วงที่เกิดเหตุจากที่ได้รับแจ้งใช่ไหมตอน
ค่ะ ค่ะ
<coughs> 5 โมงนะครับประมาณ 5:26 นาที
ค่ะ
นะครับ แสงเพลิงมันจะมีอยู่แค่ระยะหนึ่งนะครับประมาณสักช่วงต้น30นาทีครึ่งชั่วโมงแรก
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยก็แสงเพลิงมันก็ลดลง
อืม
นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย นะครับมันสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้แล้ว
อืม
นะครับปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับกรณีเพลิงไหม้ที่ ซอยทิพย์วารี
ค่ะ
บ้านหม้อเนี่ยนะครับสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้แล้ว
อืม
ยังไม่มีรายงานนะครับว่ามีใคร ได้รับบาดเจ็บหรือว่าได้รับอันตรายนะครับจากเหตุการณ์เพลิงไหม้
อืม ค่ะ
ในจุดนี้นะครับไม่มี
นี่คือคลิปจากทางมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ไปถ่ายมาจากที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะก็เป็นซอยแคบเหมือนกันเนาะนะคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบเข้าไปในที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุดให้ทันต่อเหตุการณ์ที่สุดนะคะแล้วก็
ครับ ใช่ครับ แคบ อืม ใช่ใช่ใช่
ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ก็สามารถที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ใช่ครับ
ก็น่าจะประมาณสักเกือบๆชั่วโมงนั่นแหละแต่ว่าอย่างที่บอกว่า
อืม
สิ่งที่เป็นห่วงเนี่ยสำหรับพื้นที่ที่มันเป็นลักษณะชุมชนแบบนี้ซอยแคบแบบนี้เนี่ยนะก็คือเรื่องของผู้ที่พักอาศัยมีคนติดค้างไหมใช่ไหมคะการเข้าควบคุมสถานการณ์โดยเร็วนะก็น่าจะดีที่สุดไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะเพลิงมันอาจจะลุกลามได้แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะแบบประกอบกิจการนู่นนี่นั่นใช่ไหมโซนนั้นน่ะมันอาจจะมีเชื้อเพลิงอะไรแบบนี้ได้
<clears throat> ก็เป็นย่านการค้าการขาย
เออ
คือบ้านหม้อเนี่ยเป็นย่านการค้าการขายเลยแหละ
ค่ะ
นะครับตึกที่มีอยู่ในเวิ้งนั้นเนี่ยนะฮะทางจากตรงข้ามดีโอสยาม
ค่ะ อืม
นะครับคือถ้าเป็นฝั่งตรงข้ามก็คือจะเป็นดีโอสยาม
ค่ะ
คั่นด้วยถนนตรีเพชร
ค่ะ
พอข้ามฝั่งมาปุ๊บเนี่ยก็คือจะเป็นซอยทิพย์วารีนะครับเป็นซอยที่เข้าวัด ทิพย์วารี
ค่ะ
เข้าไปตรงนั้นก็คือจะเจอจุดที่เกิดเหตุเลย
อื
นะครับก็
ม
มันก็จะทำให้คือเบื้องต้นเนี่ย <coughs> นะครับคือล่าสุดเนี่ยก่อนผมจะเข้ามานะครับทางผู้อำนวยการเขตพระนคร
ค่ะ
นะครับทาง คุณวสันต์บุญหมื่นไวย นะครับผู้อำนวยการเขตพระนครนะครับพร้อมด้วยทาง คณะผู้บริหารนะครับของทางเขตพระนครเนี่ยแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ไป
ค่ะ
ตรวจสอบนะครับเหตุการณ์เพลิงไหม้ภายใน บ้านหม้อพลาซ่า
ค่ะ
ซอยทิพย์วารีนะครับซึ่งในการนี้เองเนี่ยทางผอ.นะครับผู้อำนวยการเขตเองก็ได้มีการ อำนวยการสั่งการให้กับทางเจ้าหน้าที่เทศกิจนะครับ
ค่ะ
ให้กันประชาชนผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง
อาออกไปก่อน
ออกจากพื้นที่ที่เกิดเหตุ
อืม
นะครับและก็ปิดทางสัญจร
ค่ะ
นะครับซอยที่จะเข้าไปก็คือซอยทิพย์วารีเนี่ย นะครับเพื่อให้กับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ทำงานได้สะดวก
ค่ะ
ในการระงับเหตุอะไรต่างๆณตอนนี้นะครับคือปิดซอยทิพย์วารีไม่ให้เข้าไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือก็ต้องเข้าไปตรวจสอบเรื่องของความมั่นคงแข็งแรงของอาคารด้วย
ใช่ ใช่เมื่อกี้
แล้วก็
ก็จะเห็นว่ามีเชือก
เอ่อ
ลายนะครับกั้นพื้นที่เอาไว้แล้ว
ใช่ๆใช่
นะเข้าไม่ได้แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะงั้นคนที่อาจจะมีร้านค้ามีอะไรต่างๆที่แบบว่าอาจจะนัดหมายซื้อข้าวซื้อของเอาไว้
อืม อ๋อ
มันมีอยู่แล้วแหละนะครับเข้าไปซื้อเลยไปรับของรับสินค้าอะไรประมาณนี้ซึ่งอยู่อาจจะอยู่ในพื้นที่ที่
เออๆ ค่ะ
มันอยู่ใกล้กับนะครับตึกหรือว่าอาคารหลังที่เกิดเหตุเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะไม่สะดวกนะครับ
ค่ะ
ก็แจ้งกันเอาไว้แล้วกันนะครับ
อืมนี่คือเหตุการณ์เมื่อช่วงเย็นเลยนะโอ้โฮ5โมงเกือบครึ่งเนี่ยคนก็เดินทางเนาะจอแจแล้วก็แหมพอมีรับแจ้งเหตุเพลิงไหม้นี่ก็ต้องรีบไปให้เร็วที่สุดนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครนี่ก็
ใช่ใช่ ใช่
นะคะท่านผู้ว่าชัชชาติก็คงกำชับมาแหละว่ามันจะต้องเร็วด้วยนะคะสำหรับการเข้าไปในที่เกิดเหตุก็เราจะเห็นพี่ๆอาสาสมัครกู้ภัยต่างๆก็ไปช่วยกันอย่างแข็งขันเลยทีเดียวนะคะก็ต้องขอบคุณทางภาพและคลิปจากทางมูลนิธิร่วมกตัญญูด้วยนะคะ